ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัว Darkness นะครับ อยู่กับผม Happy Darkness กันอีกแล้วแม้กว่าจะคิดคำพูดเปิดคลิปได้ก็ใช้เวลาไปตั้ง 2 เดือนกว่าเลย ไม่อยากจะเชื่อเลย เอาล่ะเอาล่ะ ไหนๆเราก็กลับมาจากหลังจากหายไปนานแล้ว ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของข้อมูลและความเป็นมาของ Hank J Wimbleton ทหารรับจ้างโรคจิตกันดีกว่า ว่าเขานั้นมีที่มาและเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยในคลิปนี้นั้นผมก็จะไม่รวม Hank J Wimbleton ที่อยู่ในเกมอย่าง Project Nexus นะครับผม เพราะว่าพี่แกนั้นอยู่กันคนละจักรวาลและก็นิสัยค่อนข้างที่จะต่างกันสุดขั้วเลย ซึ่งหลายๆ คนก็อาจจะคิดว่าพี่พี่เคยทำคลิปนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ แถมยังเป็นคลิปแรกของช่องพี่ด้วย พี่จะทำใหม่ทำไม ผมก็จะมาบอกตรงนี้นะครับว่าที่ผมทำขึ้นมาใหม่เนี่ย เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ อย่างเนื้อเรื่องในช่วง part 9.5 เนี่ยที่มีเพิ่มเติมบทบาทของติ๊กกี้และแฮงค์มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องนำมาเล่าใหม่เพื่อให้เรื่องราวนั้นมาดูปะติดปะต่อกัน จริงๆ แล้วคือหมดมุกลงคลิปนั่นแหละ เอาล่ะเอาล่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถ้าคนเข้ามาดูคลิปนี้ก็คงพร้อมที่จะดูและทบทวนข้อมูลของ Hank J Wimbleton กันอีกสักรอบ งั้นเราก็มาเริ่มรับชมและรับฟังกันเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาหลังจากนี้กันบ้างดีกว่า Madness Combat episode ที่ 1 เราจะได้พบกับแฮงค์เป็นครั้งแรกใน Madness Combat episode ที่ 1 โดยที่ในตอนนั้นมันก็จะแสดงให้เราเห็นว่าตัวของแฮงค์เองนั้นก็ไม่ได้มีความแตกต่างจากเหล่า Grunt ปกติอื่นเลย แถมพี่แกก็ดูเป็นคนที่ฝีมือดีแถมโคตรถึกอีกต่างหาก และไม่ค่อยกลัวใครเลยสักเท่าไหร่แม้แต่พระเจ้าอย่างจีบัสที่ลงมาเพื่อหยุดการกระทำของแฮงค์ตัวของเขานั้นก็ไม่คิดจะกลัวเลยสักนิด แถมยังลงมือจัดการกับจีบัสได้อย่างง่ายดายซะด้วยซ้ำไป Madness Combat episode ที่ 2 Redeemer ต่อมาใน episode ที่ 2 อย่าง Redeemer นั้นเราจะได้เห็นแฮงค์ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจัดการกับ Sheriff โดยการว่าจ้างของใครบางคนแถมตัวของเขานั้นก็ยังมีเครื่องติดตาม Sheriff โดยเฉพาะด้วย และแน่นอนว่าเรานั้นก็จะได้เห็นรูปร่างของพี่แกยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากตอนที่ 1 เลย แถมในครั้งนี้นั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นจุดจบและการตายครั้งแรกของแฮงค์ด้วย เนื่องจากว่าตัวของแฮงค์นั้นได้พบกับตัวของ G-Bus อีกครั้งหนึ่ง แต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่า G-Bus จะมีกลยุทธ์ในการต่อสู้เพิ่มเข้ามาใหม่ ในเมื่อตัวของแฮงค์มันอึด ถ้าอย่างนั้น G-Bus คงต้องใช้อาวุธในการต่อสู้กับแฮงค์และเล่นจุดตายทีเผลอจริง ๆ จนท้ายที่สุดแล้วพอแฮงค์ได้เดินทางไปเจอกับ Sheriff แทนที่แฮงค์จะจัดการกับ Sheriff ทันที แต่เขาดันยืนขู่ Sheriff สักพักและไม่ทันได้ระวังตัวเลย มันก็เลยทำให้ G-Bus นั้นโผล่ออกมาช่วยเหลือตัวของ Sheriff ไว้ได้ทัน โดยการหยิบปืนของเหล่า Grunt แถวนั้นขึ้นมา และเป่าหัวของแฮงค์ทันที และนี่เองก็เป็นการตายครั้งแรกของแฮงค์ที่เราได้เห็นนั่นเอง Madness Combat episode ที่ 3 Avenger แฮงค์ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ตัวของเขานั้นโดนจีบัสยิงเข้าที่หัวในตอนที่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าเขาจะรอดออกมาได้เนื่องจากฝีมือการรักษาและการช่วยเหลือของใครบางคน แถมในตอนนี้แฮงค์นั้นก็ดูแตกต่างจาก Grunt คนอื่นขึ้นมานิดหน่อย ตรงผ้าพันแผลที่อยู่บนหัวของเขา มันก็เลยทำให้เหล่าคนดูอย่างพวกเรานั้นสามารถแยกได้แล้วว่าใครคือแฮงค์หรือ Grunt ธรรมดานั่นเอง หลังจากที่แฮงค์เดินผ่านและจัดการกับเหล่า Grunt ไปเรื่อยๆ ตัวของเขาก็ได้ถูกกล้องวงจรปิดของตึกจับไว้จนทำให้ sheriff นั้นไม่มีทางเลือก และได้เปิดใช้ระบบ Improbability Drive ขึ้นมา แต่ทว่าเครื่อง Improbability Drive ของ sheriff นั้นในตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างนั้นดูค่อนข้างที่จะควบคุมยากจนเกินไป และได้เริ่มทำลายความเป็นจริงต่างๆในระดับเล็กๆขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้แฮงค์นั้นก็เริ่มลำบากในการจัดการกับศัตรูอยู่นิดๆหน่อยๆ จนกระทั่งแฮงค์ได้มาพบกับทิกกี้อีกครั้งหนึ่ง และได้เข้าต่อสู้กันจนแฮงค์นั้นได้สามารถจัดการกับพระอาทิตย์ได้ไปก่อน ตามมาด้วยการจัดการตัวของทิกกี้ไปอีกคน แต่ทว่า จุดที่ทิกกี้ตายนั้น มันก็ดันไปอยู่ร่วมกับมาร์ชเมลโล่แมสเนตหรือมาร์ชเมลโล่ต้นกำเนิดจักรวาลพอดี มันก็เลยทำให้เกิดความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดขึ้นมา และบวกกับผลกระทบของ Improbability Drive ของ sheriff ที่รวนด้วย มันก็เลยทำให้ตัวของทิกกี้นั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของซอมบี้ และหลังจากนี้ตัวของทิกกี้นั้นก็จะกลายมาเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของแฮงค์ต่อไปนั่นเอง หลังจากนั้นไม่นานแฮงค์ก็ได้เดินทางไปเรื่อยๆและจัดการกับเหล่า Grunt และได้เจอทิกกี้อีกครั้งหนึ่งแต่ทว่าทิกกี้ในตอนนี้นั้นฝีมือก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น มันก็เลยทำให้แฮงค์นั้นจัดการกับตัวของทิกกี้ไปอย่างง่ายดายก่อนที่ตัวของ G-Bus นั้นจะได้เดินทางมาจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง แน่นอนว่าแฮงค์นั้นก็พยายามต่อสู้กับ G-Bus จนกระทั่งกระสุนหมด มันก็เลยทำให้แฮงค์นั้นได้บอกกับ G-Bus ขึ้นมาว่า รอก่อนขอเวลานอกได้ไหม แน่นอนล่ะใครจะไปรอ จนกระทั่งทั้งคู่นั้นก็ได้ต่อสู้กันไปสักพักหนึ่งก่อนที่ตัวของ G-Bus นั้นจะได้โดนยิงและเห็นว่าถ้าขืนสู้ต่อไปกับแฮงค์ในตอนนี้ที่ยังมีปืนอยู่เขาคงไม่รอดแน่ๆ G-Bus จึงได้หายตัวไปและปล่อยให้แฮงค์นั้นจัดการกับคนอื่นๆไปก่อนและรอหาโอกาสที่เหมาะสมนั่นเอง จนสุดท้ายแล้วแฮงค์นั้นก็ได้เดินทางมาถึงตัวของ sheriff และได้กำลังจะจัดการกับ sheriff แต่อยู่ๆ G-Bus ก็ได้โผล่มาและนำดาบของเขาอย่าง Binary Source แทงเข้าไปที่กลางท้องของแฮงค์จนทะลุ ซึ่งแน่นอนว่าการกระทำแบบนี้ G-Bus คิดผิด เพราะตัวของแฮงค์นั้นถึกทนอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ตัวของแฮงค์นั้นสวน G-Bus โดยการเอาลูกซองยิงอัดหน้า G-Bus ไปทีนึง และทำการจัดการกับ sheriff ทันทีที่เขามีโอกาส ก่อนที่เขาจะรับรู้แล้วว่าภารกิจของตนนั้นเสร็จสิ้นไปแล้ว และได้ล้มลงนอนรอความตายบนพื้นด้วยอาการหมดแรงจากการโจมตีของ G-Bus Madness Combat episode ที่ 4 Apotheosis ในตอนนี้แฮงค์ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากการรักษาตัวเอง ในตอนนี้นั้นเขามีผ้าพันแผลรอบตัวเพิ่มเข้ามาอีกชิ้นหนึ่ง แถมดูเหมือนว่าภารกิจของแฮงค์ในครั้งนี้นั้น ก็คือการจัดการกับสิ่งมีชีวิตที่ผิดปกติที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้ครั้งที่แล้วอย่างทิกกี้ โดยที่แฮงค์นั้นจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปยังคลับเอ็มสถานที่บันเทิงที่ทิกกี้นั้นทำงานอยู่ จนกระทั่งแฮงค์นั้นได้เดินทางไปถึงและจัดการกับทิกกี้โดยการยิงเข้าไปที่หัวของมัน แต่ทว่าทิกกี้นั้นกลับยืนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่มันจะสั่งให้ทุกๆคนในนั้นจัดการกับตัวของแฮงค์ซะ แน่นอนว่าคนอย่างแฮงค์ไม่ได้ถูกจัดการง่ายๆอยู่แล้ว เขาได้ทำการต่อสู้กับทุกๆคนจนเข้าไปถึงตัวของทิกกี้ และพร้อมที่จะจัดการกับมัน แต่ทว่าอยู่ๆ จีบัสนั้นก็ได้โผล่มาพร้อมกับ agent ซอมบี้ของเขา ก่อนที่จีบัสจะเริ่มใช้พลังของเขาแบบเต็มที่ในการจัดการกับแฮงค์สักที โดยการปลุกคนที่ตายไปแล้วให้กลายมาเป็นซอมบี้และจัดการกับแฮงค์แน่นอนว่าแฮงค์ก็จัดการกับเหล่าซอมบี้ได้อย่างง่ายดาย แต่ตัวของเขานั้นก็ดันประมาทเกินไป จนโดนตัวของ agent ซอมบี้ยิงเข้าที่หน้าของเขานัดหนึ่งจนทำให้เขานั้นเริ่มเสียหลัก แต่สุดท้ายแล้วแฮงค์ก็สามารถจัดการกับ agent ซอมบี้ที่อยู่ตรงหน้าได้ แต่ยังไงซะ ในตอนนี้จีบัสเองนั้นก็เริ่มจะเอาจริงและไม่ประมาทฝีมือของแฮงค์อีกต่อไปแล้ว มันก็เลยทำให้จีบัสนั้นเหลี่ยมใส่ตัวของแฮงค์โดยในตอนแรกนั้นแฮงค์คิดว่าจีบัสนั้นมีเพียงแค่ดาบอย่างเดียว แต่ทว่าจีบัสในรอบนี้เขามีปืนมาด้วย มันก็เลยทำให้แฮงค์นั้นตกเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ แต่ก่อนที่ตัวของเขานั้นจะต้องตายไป เขาจะไม่ขอตายไปคนเดียวแน่นอน แฮงค์ได้ทำการกดระเบิดเพื่อระเบิดตัวเองไปพร้อมกับจีบัสทันที และนี่ก็คือการตายรอบที่ 3 ของเขาที่เราได้เห็นกันนั่นเอง Madness Combat episode ที่ 5 Depredation ในตอนนี้เราก็จะได้เห็นแฮงค์ในรูปร่างที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นการใส่ชุดสีดำ ใส่ผ้าปิดปากและแว่นสีแดง ซึ่งมันก็เป็นผลกระทบจากการตายครั้งที่แล้วของแฮงค์และแน่นอนว่าการกระทำในการทำภารกิจของเขา ในแต่ละครั้งนั้นก็จะทำให้เกิดหน่วยงานใหม่ขึ้นมาเพื่อมีไว้ในการตามล่าและจัดการกับตัวของแฮงค์อย่าง AAHW มันก็เลยทำให้ตัวของแฮงค์นั้นจำเป็นที่จะต้องพรางตัวให้กลมกลืนกับความมืด และค่อยๆไล่จัดการไปทีละคนทีละหน่วยงานเพื่อความปลอดภัยกับตนเองและคนในทีมทหารรับจ้าง ซึ่งในตอนนี้ก็ใช่ว่าตัวของแฮงค์นั้นจะได้กลับมาเพียงคนเดียว G-Bus เองก็กลับมาเช่นกัน โดยตัวของเขานั้นกลับมาในรูปแบบที่ตรงกันข้ามกับแฮงค์ในเมื่อตัวของแฮงค์นั้นคือความมืดและความกลมกลืน ตัวของ G-Bus ก็จะกลับมาในรูปแบบของแสงสว่างและการลงทัณฑ์ความบาปชั่วด้วยนั่นเอง มันก็เลยทำให้ทั้งคู่นั้นต้องเข้าต่อสู้ด้วยทุกอย่างที่ตัวเองมี โดยที่ตัวของแฮงค์นั้นก็จะต้องหาวิธีเอาชีวิตรอดและหนีจากตัวของ G-Bus ทุกวิถีทาง ส่วน G-Bus นั้นก็จะงัดทุกอย่างที่เขามีเพื่อมาใช้จัดการกับตัวของแฮงค์เพื่อจบความบ้าคลั่งในโลกแห่งนี้ จนกระทั่งระหว่างที่ทั้งสองคนนั้นต่อสู้ผลัดกันล้มผลัดกันลุกอยู่นั้น จู่ๆตัวของทิกกี้นั้นก็ได้โผล่ขึ้นมาและเข้าโจมตีทั้งสองฝ่ายโดยที่ไม่มีการพูดคุยอะไรทั้งนั้น ซึ่งแน่นอนว่าทั้งคู่นั้นก็จำเป็นที่จะต้องร่วมมือในการจัดการกับตัวของทิกกี้ก่อน แต่ก็ดันไม่มีใครสามารถที่จะต่อสู้กับมันได้เลย แถมดูเหมือนว่าทิกกี้ในครั้งนี้นั้นมันจะดูแปลกๆไป และไม่เหมือนเมื่อก่อนเป็นอย่างมาก ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แถมพละกำลังและความเร็วของมันก็เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ จนตัวของแฮงค์นั้นไม่สามารถต่อสู้ได้ ในระหว่างที่แฮงค์นั้นกำลังหมดหวังอยู่ๆแฮงค์ก็ได้รับดาบมาจากแซนฟอร์ดและดีโมส ทหารรับจ้างทีมเดียวกันที่เป็นสายลับแทรกซึมอยู่ในหน่วยงาน AAHW มาสักพัก ก่อนที่พวกเขานั้นจะรีบขับรถหนีไปเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ไม่ทันไรพวกเขาก็โดนตึกทับหายไปซะงั้น แต่ยังไงก็ตามแฮงก์ก็ไม่สามารถที่จะจัดการกับมันได้และเสียท่าและตายไปในที่สุด และนี่ก็เป็นรอบที่ 4 ที่แฮงค์นั้นได้เสียชีวิตไปอีกครั้ง Madness Combat episode ที่ 6 Angie Pratty ในตอนนี้แฮงค์ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะสาเหตุอะไรบางอย่าง โดยที่ตัวของเขาก็เชื่อว่าร่างกายของตนเองนั้นปฏิเสธความตาย มันจึงทำให้เขานั้นสามารถลุกขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่ตัวของเขานั้นจะได้ไปเห็นข้อความของใครบางคนที่เขียนเอาไว้ข้างหน้าของตนเองพร้อมกับอาวุธ โดยเนื้อความในข้อความนั้นได้เขียนเอาไว้ว่าให้ตัวของแฮงค์นั้นทำตัวเป็นธรรมชาติที่สุด และแน่นอนว่าแฮงค์นั้นก็รู้อยู่แล้วว่ามันหมายถึงอะไร และใครเป็นคนเขียนมัน ก่อนที่แฮงค์นั้นจะเดินทางออกไปตามหาตัวต้นเหตุทันที ในตอนนี้รูปร่างของแฮงค์นั้นก็ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรมากนอกจากลายบนเสื้อของเขาที่มีหน้ายิ้มอยู่และผ้าปิดปากของเขาที่หายไป เผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขาที่ในตอนนี้นั้นปากของเขานั้นถูกแทนด้วยกามเหล็กไปแล้ว ในระหว่างที่แฮงค์เดินทางมาถึงยังต้นตอได้สำเร็จ ดูเหมือนว่าแฮงค์นั้นจะได้พบกับเครื่อง Improbability Drive รุ่นเก่าของเชอรีฟพร้อมกับเห็นข้อความของทิกกี้ที่เขียนเอาไว้ว่า เยี่ยมมากเอาละในตอนนี้จับฉันให้ได้ก็แล้วกันไออ่อน ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่แฮงค์นั้นได้อ่านจบห้องทั้งห้องก็ถูกยกขึ้นและเผยให้เห็นรถไฟที่กำลังพุ่งเข้าชนใส่เขา มันก็เลยทำให้แฮงค์กระโดดหลบและขึ้นไปบนรถไฟนั้นทันที ก่อนที่เขาจะเริ่มเห็นตัวต้นเหตุและเดินหน้าไปจัดการกับมันทันที เวลาได้ผ่านไปสักพัก แฮงค์ได้เดินทางมาถึงตัวของทิกกี้และพยายามขึ้นรถไฟของทิกกี้ให้ได้ เพื่อไปจัดการกับมันแต่ทว่าทางของรถไฟก็ดันขาดทำให้รถไฟนั้นตกรางจนทั้งคู่นั้นกระเด็นออกจากรถไฟไปคนละทิศคนละทาง ก่อนที่แฮงค์จะลุกขึ้นมาและตั้งสติพร้อมกับเข้าต่อสู้กับทิกกี้ทันที แต่เนื่องจากแฮงค์นั้นไม่มีอาวุธ ทิกกี้จึงหยิบท่อแถวนั้นมาให้กับแฮงค์เพื่อที่จะให้เขานั้นต่อสู้กันอย่างลูกผู้ชายและสมศักดิ์ศรี แต่ไม่ว่ายังไงก็เถอะ แฮงค์ก็ดันสู้กับตัวของทิกกี้ไม่ได้จนถูกทิกกี้ฆ่าตายไปจนทำให้ตัวของเขานั้นตายเป็นรอบที่ 5 แต่ทว่ามันก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะทุกอย่างก็ได้มาเฉลยว่าที่แฮงค์นั้นสามารถคืนชีพขึ้นมาได้นั้น ไม่ใช่เพราะว่าร่างกายของเขาที่ปฏิเสธความตาย แต่เป็นทิกกี้ต่างหากที่เป็นคนคืนชีพให้กับแฮงค์จนทำให้แฮงค์นั้นกลับมามีชีวิตและเริ่มเดินหน้าจัดการกับทิกกี้ต่อไปได้ และในท้ายที่สุดทิกกี้ก็ได้ถูกแฮงค์จัดการลงไปในตอนที่ทิกกี้นั้นขอเวลานอกในการกินฮอทดอก ซึ่งการกระทำแบบนี้มันก็ทำให้ทิกกี้นั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก และได้ระเบิดความโกรธออกมาจนตัวของมันนั้นได้ใช้พลังงานบางอย่าง สร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาจนกลายเป็น Demon ทิกกี้ในที่สุด Madness Combat episode ที่ 7 Continuation ในตอนนี้ไม่ต้องพูดอะไรมาก โผล่มาแฮงก์ก็ได้ตายไปรอบที่ 6 ก่อนที่ทิกกี้นั้นจะรู้สึกว่าตัวของมันนั้นยังไม่สนุกพอ มันก็เลยทำการใช้ความสามารถของมันในการคืนชีพแฮงก์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้แฮงก์นั้นมาเล่นเกมวิ่งไล่จับกับมันอีกครั้ง แต่ทว่าแฮงก์ในตอนนี้ไม่เหมือนกับแฮงก์คนเดิม เนื่องจากในตอนนี้แฮงก์นั้นได้อยู่ในรูปแบบของชุดนินจาไปแล้ว และหลังจากที่แฮงค์คืนชีพมาได้สักพักเขาก็วิ่งหนีการตามล่าของทิกกี้ทันที โดยที่ระหว่างทางเขาก็ได้พบกับเหล่า agent แว่นแดงที่มีความสามารถมากกว่า agent แว่นดำ พร้อมกับพบกับสิ่งมีชีวิตใหม่อย่างแม็ก agent ที่เข้ามาขัดขวางแฮงค์ระหว่างทางด้วย แต่ในที่สุดแล้วแฮงค์ก็ได้โดนทิกกี้โยนออกจากตึกไปจนได้พบกับจีบัสที่คืนชีพมาอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จีบัสจะเข้ามาจัดการกับแฮงค์และได้พูดประโยคสุดเท่ว่าราตรีสวัสดิ์นะแฮงค์ก่อนที่แฮงค์จะโดนเป่าหัวตายไปในที่สุด และนี่ก็คือการตายครั้งที่ 7 ของเขานั่นเอง Madness Combat episode ที่ 9 Aggregation ในตอนนี้ไม่มีอะไรมาก เพราะจะเป็นเรื่องราวของแซนฟอร์ดและดีโมสที่เดินทางมาช่วยเหลือตัวของแฮงค์โดยที่นำร่างของแฮงค์นั้นใส่เข้าไปในเครื่อง Agent Magnification Chamber จนทำให้ตัวของแฮงค์นั้นกลับมามีชีวิตครั้งหนึ่งในฐานะของแม็กแฮงค์และได้เข้าต่อสู้กับออดิเตอร์ศัตรูตัวใหม่ของเขา และดูเหมือนว่าตัวของออดิเตอร์เนี่ยจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความบ้าคลั่งและสงครามทั้งหมดที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน Madness Combat episode ที่ 9.5 ในตอนนี้จะแสดงให้เราเห็นว่าที่โลกแห่งนี้มีโลกหลังความตายอยู่ด้วย และทุกๆคนที่ตายนั้นก็จะต้องตกมายังนรกทุกคนไม่เว้นแม้แต่พระเจ้าอย่างจีบัสก็เช่นกัน แต่ทว่าเหล่า AAHW นั้นก็ได้ทำการแฮกโลกมิติแห่งความเป็นจริงและนรก จนทำให้เหล่า AAHW นั้นเดินทางมายึดครองและปักหลักตั้งฐานอยู่ในนรกเช่นเดียวกัน เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งที่แฮงค์ตาย พวกเขานั้นจะได้จัดการแฮงค์ในนรกไปเพื่อไม่ให้แฮงค์นั้นกลับมาคืนชีพและมีตัวตนอีกครั้งหนึ่งได้ ซึ่งในตอนนี้นั้นเราจะได้เห็นว่าตัวของแฮงค์นั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็น Grunt ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง จนกระทั่งความผิดปกติได้เริ่มกัดกินตัวของ Grunt ตนนั้นไป และได้เปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองจนกลายเป็นแฮงค์ในที่สุด และแน่นอนตัวของแฮงค์คงไม่อยู่เฉยแน่ๆ เขาได้เข้าจัดการกับเหล่า AAHW ที่อยู่ในนรกทันทีเพื่อหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ แต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายแบบนั้น เพราะไม่ได้มีแค่ตัวของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่อยู่ที่นี่ เพราะทิกกี้ก็ได้คืนตัวตนและโผล่มาในนรกเช่นเดียวกัน มันก็เลยทำให้แฮงค์นั้นต้องเข้าต่อสู้กับทิกกี้เพื่อเอาชีวิตรอดไปด้วย แต่ดูเหมือนว่าทิกกี้จะมีพลังงานผิดปกติมากจนเกินไปจนไม่สามารถที่จะจัดการกับมันได้ง่าย ๆ ไม่ว่าแฮงค์นั้นจะพยายามแค่ไหนก็ตาม แต่กลับกลายเป็นว่าไม่ใช่แค่ทิกกี้เพียงคนเดียวเท่านั้นที่แฮงค์ไม่สามารถต่อสู้ได้ เพราะอยู่ๆก็มี Half Max ตนหนึ่งที่ชื่อว่า Retainer สิ่งมีชีวิตที่ดูดซับพลังงานของมิตินรกและเกิดจากการทดลองของมิตินรกได้เดินทางมาจัดการกับแฮงค์แน่นอนว่าสิ่งมีชีวิตที่มีพลังมากมายมหาศาลขนาดนี้แฮงค์ไม่สามารถจัดการมันได้อย่างแน่นอนก่อนที่แฮงค์นั้นจะพ่ายแพ้ให้กับมันไปนั่นเอง ฉากได้ตัดไปที่แฮงค์ที่ได้โผล่มาอีกครั้งหนึ่ง และตอนนี้เขากำลังเข้าต่อสู้กับ AAHW ในนรกอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าในครั้งนี้แฮงค์จะอยู่ในรูปร่างเก่าของเขาอย่างแอนตี้แพตตี้ซะงั้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ยังเป็นแฮงค์นินจาอยู่เลยแท้ๆ แต่ก็ช่างมันเถอะ เขาได้เข้าต่อสู้และหลบหนีจากการตามล่าของทิกกี้ที่ดูเหมือนว่าในตอนนี้นั้นมันจะมีความผิดปกติขึ้นมาเรื่อยๆ จนไม่สามารถที่จะต่อสู้กับมันได้อีกต่อไปแล้ว แถมตัวของเขายังต้องหนีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอย่างรีเทนเนอร์ไปอีกด้วย มันก็เลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้นั้นแฮงค์นั้นค่อนข้างที่จะลำบากสุดๆ จนกระทั่งมันก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้น เมื่ออยู่ๆแฮงค์นินจาก็ได้โผล่มาและทำการเข้าต่อสู้กับเหล่า AAHW ในสถานที่เดียวกันกับแฮงค์แอนตี้แพตตี้ และไอเหตุนี้มันก็ทำให้เราคนดูได้รู้ทันทีเลยว่าที่ผ่านมานั้นแฮงค์นินจาก็คือแฮงค์ตัวปลอมที่ถูกทิกกี้สร้างขึ้นมาจากความปรารถนาของตนเอง ส่วนแฮงค์ตัวจริงอย่างแอนตี้แพตตี้นั้นได้ลงมาใช้ชีวิตอยู่ในนรกสักระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งในตอนแรกที่ทั้งคู่ได้พบกันทั้งคู่ก็ร่วมมือในการจัดการกับทิกกี้ได้จนสำเร็จ แต่เนื่องจากว่าทั้งคู่นั้นไม่รู้ว่าพวกเขาคือตัวตนเดียวกัน เพราะแฮงค์แอนตี้แพตตี้ก็ไม่รู้ว่าแฮงค์นินจาคือตัวตนของเขาที่ถูกทิกกี้สร้างขึ้นมา ส่วนแฮงค์นินจาก็ไม่มีความทรงจำในตอนที่เป็นแอนตี้แพตตี้เลย มันก็เลยทำให้ทั้งคู่นั้นต้องเข้าต่อสู้กันจนสุดท้ายแล้วอยู่ๆก็ได้มีเครื่องมือปริศนาโผล่ออกมา และทำการจับแฮงค์ตัวจริงอย่างแอนตี้แพตตี้ไป จนเขานั้นได้หายไปจากมิติความเป็นจริงในนรก และได้กลับไปเกิดใหม่ในร่างของแม็กแฮงค์นั่นเอง Madness Combat episode ที่ 10 Abrogation ในตอนที่ 10 นั้นเป็นตอนที่แฮงค์และแซนฟอร์ดต้องร่วมมือกันในการจัดการกับ Auditor แต่ทว่า Auditor นั้นก็ดูจะแข็งแกร่งเกินไปเนื่องจากพลังของวงล้อที่ buff พลังของมันให้มากขึ้นกว่าแต่เก่า และในระหว่างที่ทั้ง 3กำลังต่อสู้กัน แขนของแฮงค์ที่ดูเหมือนหนามแหลมนั้นก็ได้โดนตัดออกไป ก่อนที่แฮงค์นั้นจะหาจังหวะในการแย่งวงล้อของ Auditor มาจนพลังของวงล้อนั้นได้ตอบสนองตัวของแฮงค์จนทำให้แขนข้างที่เป็นหนามของเขาที่ถูกตัดขาดไปถูกซ่อมแซมกลับมาให้กลายเป็นมืออีกครั้งหนึ่งด้วยพลังของวงล้อ และเริ่มที่จะสามารถโจมตีตอบโต้ตัวของ Auditor ได้บ้างแล้ว แถมในตอนนี้ดูเหมือนว่าพลังของวงล้อเองก็เริ่มที่จะปฏิเสธการครอบครองของ Auditor ทีละนิดทีละนิด มันก็เลยทำให้ Auditor นั้นจำเป็นที่จะต้องถอยหนีไปก่อน และเมื่อแฮงค์และแซนฟอร์ดได้เห็นว่าตัวของ Auditor นั้นได้หนีไป พวกเขาจึงรู้เลยว่าเนี่ยแหละคือโอกาสดีที่จะไล่ตามไปจัดการตัวของ Auditor จนทั้งคู่ได้พบกับมันอีกครั้งหนึ่งบนดาดฟ้าของตึก และดูเหมือนว่าตัวของมันนั้นจะใหญ่ขึ้นผลจากการดูดซึมสิ่งมีชีวิตเข้าไป มันจึงทำให้ตัวของ Auditor นั้นมีพลังมากขึ้น จนทำให้ทั้งคู่นั้นไม่สามารถที่จะต่อสู้กับมันได้ แต่ด้วยความที่ตัวของ Auditor นั้นมันหิวพลังมากจนเกินไป มันจึงดูดซึมตัวของทิกกี้เข้าไปด้วย และด้วยความที่ทิกกี้นั้นเป็นปีศาจแห่งความบ้าคลั่งอยู่แล้ว Auditor ก็ไม่สามารถควบคุมความผิดปกติของทิกกี้ได้จนกระทั่งตัวของมันได้ระเบิดไป และในระหว่างที่ตัวของ Auditor กำลังจะระเบิด ตัวของแฮงก์ก็ได้พาตัวของแซนฟอร์ดหนีออกไปจากที่นี่เป็นอันจบตอนที่ 10 ไปนั่นเอง Madness Combat Episode ที่ 11 Expurgation ในระหว่างที่แฮงค์และแซนฟอร์ดกำลังหลบหนีกันอยู่ อยู่ดีๆ พวกเขานั้นก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตปริศนาที่โจมตีพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะรู้ตัวแล้วว่าสิ่งที่มาโจมตีพวกเขานั่นก็คือทิกกี้ แต่ในครั้งนี้ทิกกี้ได้ครอบครองพลังของวงล้อและตัวของ Auditor ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่ Demon Skeleton ทิกกี้จะได้ทำการดึงแขนของแฮงค์ออกมาจนขาด และทำการส่งแฮงค์และแซนฟอร์ดลงไปยัง Auditor Hell หรือนรกส่วนที่ Auditor เป็นคนดูแลอยู่นั่นเอง แน่นอนว่าหลังจากที่ทั้งคู่นั้นเดินทางไปยัง Auditor Hell และได้ทำการต่อสู้ไปเรื่อยๆ อยู่ๆ พวกเขาก็ได้พบกับสิ่งผิดปกติไม่ว่าจะเป็นทั้งมีดดาบที่ผุดขึ้นมาจากพื้น หรือแม้กระทั่งแผ่นหินที่พุ่งขึ้นมาบังทางและเขียนเอาไว้บนกำแพงว่า get out leave kill ออกไปจากที่นี่ออกไปฆ่ามันซะ ก่อนที่พวกเขาทั้งสองคนนั้นจะเดินเข้าไปในประตูอะไรบางอย่าง และได้ถูกแยกออกจากกันไปในที่แต่ละแห่ง หลังจากที่แฮงค์เข้าไปในประตูแล้วอยู่ๆเขาก็มาโผล่ยังเกาะใดเกาะหนึ่งที่มันไม่มีอะไรเลย ก่อนที่ Auditor นั้นจะโผล่ออกมา แต่ในครั้งนี้นั้นเขาไม่ได้ต้องการที่จะฆ่าแฮงค์เหมือนแต่ก่อน แต่ตอนนี้เขาต้องการที่จะร่วมมือกับแฮงค์ในการนำร่างของตนเองกลับมาโดยที่ Auditor นั้นจะต้องทำการฆ่าแฮงค์ไป และพาตัวของแฮงค์ไปกับเขาเพื่ออัปเกรดที่ไหนสักแห่งใน Auditor Hell หลังจากนั้นไม่นานในระหว่างที่แซนฟอร์ดนั้นก็ได้ต่อสู้กับทิกกี้อยู่ ตัวของแฮงค์ก็ได้โผล่มาพร้อมกับความสามารถใหม่ที่ Auditor นั้นมอบให้เขาในการควบคุมสิ่งต่างๆใน Auditor Hell ได้ตามใจนึก พร้อมกับแขนใหม่ที่เป็นสีดำก่อนที่แฮงค์และแซนฟอร์ดนั้นจะเข้าต่อสู้กับทิกกี้ จนได้เดินทางไปถึงยังจุดจบหรือจุดสิ้นสุดของ Auditor Hell ที่จะพาพวกเขาทั้งหมดนั้นออกไปจากนรกได้ แต่ทว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะในระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังจะไปถึงจุดสิ้นสุด พวกเขาก็ต้องจัดการกับ Skeleton ทิกกี้ที่พุ่งออกมาจากจุดสิ้นสุดของนรก แต่ทว่าแฮงค์นั้นก็มีความสามารถใหม่ของ Auditor บวกกับการ support ของ Auditor มันก็เลยทำให้ตัวของแฮงค์ได้รับการช่วยเหลือในการ warp ไปรับอุปกรณ์และอาวุธมาเพื่อจัดการกับเหล่า Skeleton ทิกกี้ได้สำเร็จ ก่อนที่แฮงค์จะเข้าไปจัดการกับ Skeleton ทิกกี้ตัวหลักจนตัวของมันได้พ่ายแพ้และระเบิดไปในที่สุด มันก็เลยทำให้ทุกๆคนนั้นกลับมายังโลกแห่งความเป็นจริงได้ แต่ทว่า ด้วยแรงระเบิดอันมหาศาลขนาดนั้นมันก็เลยทำให้แฮงค์และแซนฟอร์ดได้นอนหมดสติไปก่อน ต่างจากออดิเตอร์ที่เดินออกมาจากซากศพของเดมอนสเกลตันทิกกี้และเริ่มแผนการสุดท้ายของมันไปนั่นเอง อันแน่อันแน่นึกว่าคลิปจะจบแล้วล่ะสิท่าเอาล่ะเอาล่ะเรามาพูดเรื่องของนิสัยของแฮงค์กันเลยดีกว่า แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องนิสัยเนี่ยเราควรจะแยกก่อนเพราะว่าเรามีแฮงค์ถึง 2 คนด้วยกันนั่นก็คือแฮงค์ตัวจริงและแอนตี้แพรตี้แต่ผมจะขอเรียกเขาว่าแฮงค์พามแล้วกันนะ ส่วนแฮงค์คนที่ 2 ก็คือแฮงค์นินจาซึ่งเป็นแฮงค์ในอุดมคติของทิกกี้นั่นเอง ทางด้านนิสัยของแฮงค์พามเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังกับการทำงานที่ได้รับมอบหมายมากๆ ไม่ว่าตัวเองจะต้องตายหรือเสี่ยงชีวิตมากแค่ไหน แต่เพื่อเป้าหมายแล้วเขาก็พร้อมที่จะเสี่ยงชีวิตเสมอ แถมตัวของเขานั้นก็ไม่อยากจะยุ่งอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ใช่ภารกิจของตัวเอง อย่างเช่นเวลาที่ G-Bus โผล่มาจะจัดการกับตัวของแฮงค์ตัวของเขานั้นก็พยายามหนีและไม่สู้อยู่เสมอ เพราะว่ามันไม่ใช่ภารกิจของเขา แต่ถ้ามันหนีไม่พ้นจริงๆ หรือจำเป็นจริงๆ มันก็ต้องทำ สังเกตได้จากตอนที่ 5 อย่าง Depredation ที่แฮงค์นั้นพยายามหนีออกจากการตามล่า และพยายามไม่สู้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือแม้แต่ตอนที่ 3 อย่าง Avenger ที่พอแฮงค์นั้นกระสุนหมด เขาก็ทำท่าห้าม G-Bus ว่าอย่า หรือไม่ก็หยุดสู้กันเถอะ และอีกอย่างหนึ่งแฮงค์คนนี้เป็นคนที่รักพวกพ้องและรักเพื่อนตัวเองมากๆ ไม่ยอมให้เพื่อนของตัวเองนั้นต้องมาตกอยู่ในอันตราย โดยที่เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าแฮงค์นั้นพยายามปกป้องแซนฟอร์ดเพื่อนคนสุดท้ายที่รอดในสงครามครั้งนี้ตลอดเวลา เพราะตัวของเขาเองก็ไม่อยากให้แซนฟอร์ดต้องมาตายเหมือนกับดีโมสนั่นเอง ส่วนทางด้านนิสัยของแฮงค์นินจา เขาเป็นตัวละครที่ถูกพลังของทิกกี้สร้างขึ้นมาเพื่อทับซ้อนตัวตนของแฮงค์พราม และแน่นอนว่ามันคือตัวตนที่ทิกกี้ต้องการ ตัวของแฮงค์นินจานั้นไม่มีความทรงจำก่อนหน้าที่เป็นแฮงค์พรามอยู่เลย สังเกตได้จากตอนที่ทั้งสองนั้นได้ต่อสู้กัน แทนที่ทั้งคู่จะหยุดคุยกันก่อน แต่เหมือนกับว่าทั้งคู่นั้นไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย แถมตัวของแฮงค์นินจานั้นก็มีความหยิ่ง มีความปากหมาพอสมควร แถมชอบพูดดูถูกคนชอบทำตัวเล่นๆหยอกล้อในเวลาต่อสู้ สังเกตได้จาก episode ที่ 9.5 ที่แฮงค์นินจานั้นทำท่าหยอกล้อศัตรูของเขาที่ไม่สามารถฆ่าตัวของเขาได้นั่นเอง ส่วนความสามารถของทั้งคู่นั้นก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันเป็นอย่างมาก หรือเอาง่ายๆก็คือเหมือนกันทุกอย่างเลย ไม่เว้นแม้แต่พลังโจมตี การต่อสู้ การใช้อาวุธ ความชำนาญในด้านต่างๆ ทั้งคู่นั้นเท่ากันหมด ยกเว้นความจริงจังในการทำงานที่แฮงค์พรามนั้นมีมากกว่าแฮงค์นินจา มันจึงทำให้แฮงค์พรามมีความระมัดระวังตัวและความรวดเร็วกว่าแฮงค์นินจา เนื่องจากแฮงค์พรามนั้นมีความทรงจำในอดีตและความผิดพลาดและประสบการณ์มากกว่าแฮงค์นินจาที่เพิ่งเกิดมาใหม่นั่นเอง และหลังจากนี้ก็
บายครับ